กลัว แค่ได้ยินเสียงก็กลัวแล้วว่า และสำหรับ อี พี นี้นะคะ จะพาไปลุยทำกิจกรรมมันๆ ไปหาอะไรกินอร่อยๆ ทั้งคลิปไปดูกันเลยค่ะ ในทริปเขาใหญ่ อี พี สอง และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขาใหญ่สปีดคาร์ทนะคะ มีทั้ง เอ ที วี แล้วก็มีทั้งโกคาร์ทเห็นแวบๆว่ามีขี่ม้าถ่ายภาพด้วย ข้างหลังนี่อะไรพี่คิม
เอ่อข้างหลังนั่นจะเป็น โกคาร์ทนะครับแล้วก็จะมี เอ ที วี อยู่ด้านใน
สนามตรงนี้นะคะก็คือ สนามวิ่งเปรี้ยวหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ อันนี้เราต้องเราเข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่าสำหรับวันนี้เราจะมีกิจกรรม Adventure ทั้งวันนะครับแต่ที่เด็ดของเราจะเป็นช่วงเย็นเป็นกิจกรรมส่องสัตว์
อ่า
นะครับอยากให้ทุกคนติดตามเดี๋ยวรอไปดูอีกทีหนึ่ง
เนี่ยเหมยอะยังไม่รู้เลยนะว่าเขาใหญ่อะมีที่ส่องสัตว์ตอนคืนด้วย แต่ตอนนี้เราเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า ไปถามเขาว่ามีอะไรให้เล่นบ้างไป
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
ตอนนี้เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ เพราะว่าวันนี้ใส่ ใส่รองเท้าแตะโอ้ยโทษนะ นี่เปลี่ยนรองเท้าแล้ว สามสิบบาท พร้อมถุงเท้านะคะ เหมยเลือกเล่นเป็นโกคาร์ท ประมาณ แปด นาที เขาบอกขับได้ประมาณ สิบ รอบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่นัทเก็บภาพให้ เพราะว่าขับโกคาร์ทมันมาถือกล้องไปด้วยไม่ได้นะคะ น่าสนุกว่ะ แต่ว่าเขาขับกันไวอยู่พอสมควร แต่ว่าก็มีผู้หญิงขับช้าๆบ้าง เหมยอาจจะขับไม่เร็วเนาะ เพราะว่า ครั้งแรก ไป ลุยเลย
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking.
ที่นี่มีอะไรที่แนะนำบ้าง
ค่ะที่นี่เราก็จะมี สอง กิจกรรมนะคะ
ครับ
อ่าก็จะมีเป็นกิจกรรมโกคาร์ทค่ะ แล้วก็กิจกรรม เอ ที วี ด้วยค่ะ
อ๋อ
กิจกรรมโกคาร์ทน้องๆที่อายุ เจ็ด ขวบขึ้นไปเราจะมีรถสำหรับเด็กๆขับขับเองได้แล้วค่ะ
อื มก็คือเด็กก็สามารถเล่นได้เลยตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไป
ใช่ค่ะถ้า
ไม่จำกัดความสูงใช่ไหม
ไม่อ่าจำกัดค่ะ แต่ว่า
อืม
น้องที่อายุยังไม่อ่าที่สูงไม่ถึงเคาน์เตอร์เนี่ยค่ะน้องก็จะยังไม่ขับเองไม่ได้แต่เราก็จะมีรถสองที่นั่งให้ด้วยนั่งคู่กับผู้ปกครองใช่ค่ะ
อืม โอเค อ๋อสำหรับผู้ปกครองอืม
แต่ถ้าน้องอยากขับเอง หรือว่าแบบ ตัวเล็กจริงๆอะค่ะเราก็จะสอนให้หรือเราก็จะต่อเบาะให้อะไรอย่างเงี้ยแต่เอ
ครับ อ๋อครับผม
ที วี อย่างเงี้ยน้องน้องตัวเล็กๆยังขับเองไม่ได้นะคะ ต้องนั่งคู่กับผู้ปกครองค่ะ
อืม
ใช่ ระยะทางก็ หกร้อย เมตรต่อหนึ่งรอบนะคะสำหรับ เอ ที วีค่ะ
อื
ก็จะมีให้อาหารแกะอาหารม้าด้านหลังนะคะสำหรับเอทีวีค่ะ
ม ก็จะเป็นโซนด้านนู้นอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ค่ะโซนฟาร์มของเราก็มีค่ะโซนฟาร์มของเราก็จะเป็นน้องแกะนะคะ
อ๋อ
น้องๆสามารถให้ให้อาหารได้ เดินชมฟาร์มได้นั่งเล่นได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ที่ขับโกคาร์ทก็ สามร้อยเก้าสิบ ค่ะ เล่นได้ แปด นาทีนะคะ
แปดนาทีแปดนาทีต่อหนึ่งรอบ
ก็ ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าหนึ่งรอบใน
อ๋อโอเค
แปด นาทีเนี้ยลูกค้าทำรอบสนามเอง
อืม
ขึ้นอยู่กับฝีเท้าของเราเลย
ขึ้นอยู่กับความเร็วของเราด้วยอ๋อ
ใช่ ให้ลูกค้าทำความเร็วเองเลยค่ะ
โอเคครับแล้วเวลาเปิดปิดนี่คือเปิดทำการของทุกวันไหมหรือว่า
อ่าที่นี่เราเปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันช่วงเวลาครับ
อ่า ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ
อืมเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับสำหรับใครที่ติดตามหรือใครที่ชอบในเรื่องของกิจกรรม
ใช่ ลูกค้าสามารถมาได้เลย ใช่ค่ะ
adventure แนะนำเลยที่นี่ Speed Kart เขาใหญ่ เขาใหญ่ Speed Kart โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเป็นยังไงมั่งเมลี่หลังจากที่ไปลองทดขับเอ่อโกคาร์ทมา
อย่างแรกอะร้อน ร้อนก่อนอย่างแรก เมื่อกี้ ขับเกือบเกือบหลุดโค้งไปพี่คิม เพราะว่าหนูมาแรงไง หนูมาแรงแล้วเกือบสะบัดไปเมื่อกี้
อืม แต่เมื่อกี้นะเห็นเนี่ยประมาณไม่เกินสามสิบเลยนะ ความเร็วเนี่ย
เมื่อกี้ขับช้าๆเพราะว่าขับครั้งแรกกลัว
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าขับรถเป็นอยู่แล้วอะหรือแบบว่าผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่ที่ขับรถเป็นอยู่แล้วอะเหมือนว่าแม่งโคตรมันเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเงี้ยหนูว่าน่าจะดิบมันเลยทีเดียว
อืมเหมาะสำหรับ
นะคะ
adventure โดยที่แท้จริง
ใช่แน่นอนใครที่แบบว่าสายลุยนะชอบเล่นอะไรลุยๆมาเขาใหญ่ไม่ใช่ว่าจะแบบ
อืม
slow life minimal ดูเขาไม่ที่นี่มีนะคะโกคาร์ทและที่สำคัญตอนนี้หนูหิว
อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ
ได้ หนูเห็นร้านสเต็กอยู่ข้างๆ
อยู่ อ๋อถ้างั้นจะเรียนที่เดียวกันแน่นอนเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
<laughs> หนูจะไปกินสเต็กร้านข้าง
โอเค
ไป
ไป
ไปตอนนี้ที่จริงอ่ะก็อยู่ข้างๆที่จริงอ่ะเดินมาได้นะพี่คิม ที่จริง <laughs> ที่จริงเราเดินมาได้นะพี่คิม
อ่ะอันนี้เราถึงแล้วถึงแล้วนะครับ
<laughs> ใช่
เอานะ
ก็คือสามารถเดินข้ามรั้วมาได้เลยสเต็กอินเขาใหญ่
ไม่ถึงยี่สิบเมตรไม่ถึงยี่สิบเมตรใช้คำว่าไม่ถึงยี่สิบเมตรเดี๋ยวเรา
เออ สเต็กอินเขาใหญ่พี่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู
ไป กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มมาก เดี๋ยวถามก่อนว่าอร่อยไหม อร่อยไหมพี่
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
The best
The best เลย กินเยอะสุดเลย หมดเกลี้ยง ไม่เหลืออะไรเลย หมดเกลี้ยงค่ะ หมดเกลี้ยงค่ะ หมดค่ะ หมดค่ะ
ไม่กินเหรอไอติมวอลวานิลา
อันเนี้ยอะไรนะ
ไอติมวอลวานิลา
ไอติมวอลเหรอ
ใช่
นี่ไงกิน วอไหมคะ
นมสามแก้วแล้วนะ
เออดีต่อสุขภาพ
Let's go ที่ต่อไปนะคะเป็นสนามยิงปืนใช่ไหม ไปสนามยิงปืนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเติมพลังงานกันทั้งโปรตีนทั้งแป้งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่คอแล้ว <laughs> เมื่อกี้กินเยอะมาก อุ๊ย ปากยังดำไอ้หมึกดำอยู่เลยอะโอเคไป เจอกันที่สนามยิงปืนค่ะ
และช่วงเวลาดังต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับผู้ใหญ่อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน
แล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ สนามซ้อมยิงปืนนะฮะตากล้องกำลังจัดแจงอยู่ แล้วดีตรงที่ว่าไม่มีคนเลยค่ะ สนามเป็นของเราค่ะ นี่ เดี๋ยวขอเตรียมของก่อนนะคะ ที่บอกว่ามายิงปืนอะคือเหมยไม่ได้ยิงนะ กลัว แค่ได้ยินเสียงก็กลัวแล้วว่า วันนี้เอามาสองกระบอก เป็นครั้งแรกที่อยู่ในสนาม อุ้ยเขายิงแล้ว เขาจะยิงแล้ว เขาจะยิงแล้ว อ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาซ้อมยิงปืนก็สามารถมาที่นี่ได้ สมาคมนักยิงปืนภูมิภาคเขาใหญ่นะคะ คือที่นี่ ถือว่าเปิดนานแล้วเนาะ
เปิดนานแล้ว
เปิดนานแล้วก็เก่าแหละ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบ private อะแนะนำเลยอะ
ใช่ private จริง
แนะนำเลยว่าให้มาที่นี่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ที่จะรถกว้างขวาง โอเค ไปแล้วเจอกัน เดี๋ยวกลางคืนมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะไปกัน แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอ๋อบอกไปแล้วสิ บอกไปแล้วว่าไปส่องสารตอนคืนแม่
ไปไหนเนี่ย
และนี่คือลุกไปส่องสัตว์วันนี้ค่ะ กิจกรรมส่องสัตว์ตอนกลางคืน หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีกิจกรรมส่องสัตว์ตอนคืนด้วย ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ระดับต้นๆของประเทศ และเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าหลายๆชนิดเลยค่ะ คอแข็งแล้ว แล้วตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงเขาเรียกอะไรนะพี่ที่เนี่ย ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนาะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ เราต้องมาจองรถก่อนหกโมงเย็นนะคะถ้าหลังหกโมงเย็นไปแล้วก็คือไม่ได้นะคะแล้วก็รถรถรอบแรกออกทุ่มหนึ่งอืม ตอนนี้เรากำลังเดินไป จองตั๋วจองรถนะคะเดี๋ยวไปดูว่ากี่บาทเพราะว่าวันนี้เรามาทั้งหมด ผู้ใหญ่สิบเด็กหนึ่งน่าจะต้องสองคัน ตอนนี้ได้ใบจองรถมาแล้วนะคะรถเราหมายเลขเบอร์หกนะคะก็คือยืนรอตรงหน้าศูนย์บริการเลยแล้วเดี๋ยวเขาประกาศเรียกว่ารถคันเบอร์หกครับเขาว่างี้ <laughs> ก็คือ หนึ่งคันราคาหกร้อยบาท นั่งได้ไม่เกินสิบคน ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรถ้าเป็น นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้พักที่เขาใหญ่ก็ต้องเหมารถไปสมมติว่า ทุกคนมาสี่คนทุกคนก็ต้องเหมารถหกร้อยถ้าทุกคนพักที่เขาใหญ่ ก็คือน่าจะมีอัตราค่าบริการอีกเรทหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ถามเขามา สามารถโทรได้เลย search Google ว่าส่องสัตว์ตอนกลางคืน ก็จะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ให้บริการดีมากๆตอนนี้เรารอเรียกรถเบอร์หกค่ะ เฮ้ยรถมาแล้วค่ะรถมาแล้วค่ะ อืม
ท่าตั้งโดน
ทาทาอะไรนะ
ท่าตั้งโดน
ทาตั้งโดน
ปกติแล้ว เรา ปกติแล้วเราจะเจอแบบไกลไหมพี่ หรือว่าเจอระยะ
ไม่ไกลครับ
ระยะใกล้ๆเลยใช่ไหมฮะ อ่าโอเค
ปกตินี่สนามกอล์ฟนี่ ส่วนมากช้างจะชอบออกครับ
เขาไม่ดุร้ายใช่ไหมฮะ
ไม่ถูกครับเจอไล่ครับ
ดุ อะไรด้วย
ไล่ด้วย
ใช่ครับ
ผมต้องรู้สึกยังไงครับเนี่ย
ไม่เป็นไร <laughs>
เนี่ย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 กวางจะออกเยอะครับ ตรงนี้
กวางอ๋อนะกวาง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 
กวางจะออกเยอะครับ เนี่ย
กวางตัวเมียคือจะไม่มีเขา
ใช่ครับ
อืม
ถ้าถ้าถ้าเป็นตัวเมียมีมีเขาเขาเรียกว่าอีเก้งครับ
อ๋อ
อ่าครับ มันคนละอย่างกันครับ
อืม
อันนี้กวางครับ
อุ้ยน่ารัก พี่คะ อันนี้ถ้าสมมติว่าเป็นบุคคลภายนอกเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเอาเราขับเอาเราเอารถขับเข้ามาอย่างเงี้ยได้ไหมพี่
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
กั้น
อ๋อ
เป็นพื้นที่ใช่ไหมฮะ
อ่า
พื้นที่สงวน
ใช่ครับ
เป็นพื้นที่สำหรับส่องสัตว์เท่านั้น
นี่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ
กวางนี่กวางกวาง อันโหอันนี้คือไม่ได้เอ้ยคอเป็นไรอะพี่
เพราะมันเป็นแบบพวกที่แผลเพื่อในลมหายใจของมัน
อ๋อเป็นปกติเหรอฮะ
แต่กวางใช่ครับจะเหมือนเหมือนจะปล่อยเหมือนเหมือนใช่ครับปล่อยกลิ่นออกมา
ใช่
อ๋อ
ครับ
โหใกล้มากเลยนะ ใกล้มากใกล้มาก
แต่อันนี้มันก็จะเป็นแผลอยู่ตลอดชีวิตกว่ามันจะสิ้นลมหายใจ
อ๋อเป็นแผลแบบนี้ตลอดเลย
ใช่ครับมันจะปล่อยกลิ่นออกมาอยู่ตรงคอ
คอตรงคอมันจะเป็นแผลเห็นไหม ใช่ใช่เอ้ย
นี่ครับตัวผู้ครับนี่
อันนี้มีเขานี่
นี่ครับ
ว้าย น่ารัก
ตัวผู้
ก็ก็
เกินน่ารักเก
ตัวเล็กครับ
ก็ก็คือว่าถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็คือเขา
ิน
ครับ
เขาใหญ่เลย
เขาเขา
อืม
เขาเล่มเทียน
พี่เขาบอกว่าบางทีออกสามสิบสี่สิบตัวเลยนะเว้ย โอ้ยลูกอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ลูกลูกตัวนั้นอาทิตย์เดียว
น่ารักจัง ใช่ค่ะ หรือป้ากับหลานหรือเปล่า
น่าจะพี่กับน้อง
อ๋อ พี่กับน้อง <laughs> เป็นทุกอย่างแหละพี่ ตอนเนี้ยเราเดาเอาอะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนขับนี่มาด้วยกันไหมพี่
<laughs> ข้ามถนนโจตัวเลย เออ
ไมไมเคิลว่าไงไมเคิล โอ้ยเจอแล้วจอดให้ผมดูก่อนนะพี่เอาไม่เห็นเลยพี่ ไปอีกนิดนึงครับผม
ไปอีกครับ
โอ้ยทำไมน่ารักจังทำไมน่ารักจังเลย
อุ้ย
ไม่ครับไม่ไม่สะบัดครับ
โอ้ย โชว์ตัวด้วยโชว์ตัว เอาหลบแล้ว
ออกมาไม่ชอบไฟละ
ไปไหนแล้ววะ อู้น่ารักจังวะ
หลักๆเลยนะคะ รอบนี้ที่เราไปส่องสัตว์ก็คือจะเจอกวาง กวางเยอะมากนะคะ แล้วก็ เจอเม่นมาตัวหนึ่งน้องเม่นน่ารักมากเลย แต่น้องเม่นก็อยู่ตรงที่ลานจอดรถเราเนี่ยแหละ น้องเม่นอยู่แถวๆลานจอดรถเรานะคะ โอเค อ๋อ เราเจอหมาในด้วย เออ ใช่ มีหมาในด้วยนะคะ ถือว่าเจอนะ ถือว่าได้เจอนะ บางคนมาอาจจะแบบว่าเจอน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย บางคนมาก็เจอเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ เพราะว่ามัน มันก็แล้วแต่นะว่าน้องเขาจะออกมาหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวมันก็จะกลับที่พักนะคะ ไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวตัดไปพรุ่งนี้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะ พรุ่งนี้เป็นวันกลับแล้วเนาะ ก็จะอาจจะมีแวะที่ไหน เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน หูหน้าบวมมาก เพราะว่านอนเยอะมากเมื่อคืนนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายที่เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีแวะกินข้าวแล้วก็แวะคาเฟ่ เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากนะคะร้านลับที่ไม่ลับ แต่โคตรอร่อย ต้มยำหัวปลาเด็ดมาก เดี๋ยวไปถามพี่ก่อนว่าตรงนี้อยู่ตรงไหน พี่คะร้านชื่ออะไรนะคะ
อ่าบ้านไร่ริมทางครับ
บ้าน เดี๋ยวหนูขอถ่ายหน่อยนะ บ้านไร่ครัวริมทางค่ะ อยู่ตรงไหนคะพี่
อยู่บันไดม้าครับ
บันไดม้า
ถนนเทศบาลหนึ่งครับ
ค่ะ โอเค
ครับ
ต้มยำหัวปลาอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ที่เด็ดเลยค่ะ
แวะมากินในนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อย นี่มีขาหมูด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อกวางด้วยนะคะ นี่เลย อ้าว นกกระจอกเทศพริกไทยดำ ที่เด็ดเลยคือ ต้มยำหัวปลา อร่อยมาก
ต้มยำหัวปลาดีว่ะ
ตอนแรกว่าจะไปฟาร์มโชคชัยนะคะ แต่ว่า อิ่มมาก หุยอิ่มมากเลยอะโชคชัยสี่น่าจะเอ้ยโชคชัยสี่อะไรอะ ฟาร์มโชคชัยน่าจะไม่ได้ไปแล้วว่ะเดี๋ยวไว้มารอบหน้าแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มโชคชัยแล้วกันนะคะ ปกติมาเขาใหญ่ไม่ค่อยได้เก็บ checkpoint เยอะขนาดนี้หนักขนาดนี้นะทุกคน แต่รอบนี้คือจัดเต็มกิจกรรมแน่นทุกวัน ตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วกลางคืนที่ไม่ได้ถ่ายมาก็คือมีปาร์ตี้เมากันเละเทะเลยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้าเกือบทุกวันเลยตั้งแต่วันไปดูหมอกเนาะสนุกมากมันมาก ไม่เคยได้ลุยทริปเอ่อกิจกรรมเยอะขนาดนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่ารอบหน้าเราจะไปที่ไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปสนุกสนุกมันๆแบบนี้มาลงให้บ่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ คอมเมนต์ติชมกันด้านล่างได้นะคะ ว่าเออชอบไม่ชอบอยากให้ปรับปรุงตรงไหนบอกได้เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ถ่ายคลิป สาม วัน สอง คืน แต่จะไม่รู้แต่ไม่รู้นะ ว่าจะแบ่งเป็นกี่ อี พี อันนี้ยังไม่รู้
Cause I don't give a
ตามใจคนตัดต่อ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบายเขาใหญ่ค่ะ
What I want to make.
บ๊ายบา
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
ย
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.